พี่เกดขาขอถามหน่อยค่ะ คนที่ชอบทำบุญแต่ก็ชอบติชอบนินทาคนอื่น เขาจะได้รับผลอะไรไหมคะ แอบมั่นใจเบาๆนะคะว่าคนที่ถามมาอันเนี้ยคือเห็นคนที่เป็นน่าจะเป็นสายบุญคนหนึ่งอะแต่พอตอนเลิกทำบุญเนี่ยก็ปากไม่ค่อยดีนะคะ ก็เลยอยากจะรู้ว่าผลของปากไม่ดีเป็นยังไง เพราะว่าถ้าถามว่าเขาจะได้รับผลอะไรไหมคะ พี่เกดก็จะมาวาดภาพ slow motion เลยนะคะว่าตอนที่เขาทำบุญนะคะ เขาก็ได้ผลบุญนะคะไปสะสมเป็นคะแนนแต้มบุญของเขาไว้ ตอนที่เขานินทานะคะ เขาก็ได้รับผลคะแนนติดลบนะคะ ในพฤติกรรมของเขาตอนที่เขาด่าคนต่อว่าคนหรือติคนเนี่ยค่ะคำพูดที่ไม่ดีและทำให้คนรู้สึกแย่เนี่ยก็จะเป็นแต้มลบของพฤติกรรมของเขานะคะ เอ่อเคยฟังหลวงตาสอนเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะคะ ว่าผลของคนที่แบบว่ามีวาจาที่ไม่น่ารักเนี่ยวันหนึ่งก็จะไม่มีใครคบนะคะ บางคนเนี่ยบางตำราก็ว่าจะมีกลิ่นปากนะคะ เป็นแบบว่าเป็นคนที่พูดจาอะไรที่มันระคายหูคนอื่นเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบมีกลิ่นปากนะคะ หรือเป็นคนที่แบบว่ามีปากผิดรูปอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้แต่อาจอันนั้นอาจจะเป็นบั้นปลายในอนาคตนะคะ อย่าลืมว่าถ้าแต้มบุญเขายังมีเนี่ยไอ้ผลของกรรมเนี่ยมันก็จะไม่ผุดดอกออกผลออกมานะคะ ก็ในส่วนของกรรมเขาเราก็จะได้เอามาเป็น case study เนาะบางคนก็แบบฉันจะรอดูว่าจะปากเบี้ยวเมื่อไหร่ ฉันจะรอดูว่าจะเป็นใบ้เมื่อไหร่ ฉันจะรอดูว่าจะไอแคกๆเมื่อไหร่นะคะแบบบางคนชอบพูดขัดคอคน ตัวเองก็จะเหมือนมีอะไรอยู่ในลำคอตลอดเวลา เอาอย่างนี้ก่อนผลกรรมของคนอื่นเนี่ยคือเรื่องหนึ่งแต่ผลกรรมของตัวเราเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราต้องให้ความใส่ใจไม่แพ้กันนะคะ บางทีเราเห็นเขาเราก็จะได้เห็นว่าโอ้ อันนี้เป็นกรณีศึกษาเป็น case study ฉันจะได้ไม่มีวาจาอย่างนี้ ฉันเองก็เป็นคนชอบสวดมนต์เหมือนกันนะ แต่สายตาของฉันชอบจ้องมองเห็นแย่ของคนอื่น หลวงตาบอกเสมอว่าให้เราเบนกระแสไม่ใช่เหรอ เห็นแล้วสงสัยได้ค่ะ ไม่เป็นไรเลย เพราะว่าตัวพี่เกดเองเนี่ย ถามว่าทุกวันนี้อยู่ในเขาเรียกว่าวงโคจรเนาะของคนที่เป็นนักบันทึกบุญมีคนสวดมนต์มีพระมีแม่ชีมีฆราวาสที่ปฏิบัติธรรมเยอะแยะ แต่ใน พระหรือแม่ชีหรือฆราวาสเหล่านั้นเนี่ยเขาก็ยังเป็นคนค่ะบางคนเนี่ยพอตอนไม่ได้สวดมนต์ก็อาจจะมีพฤติกรรมบางอย่างที่มันแปลงๆทะแม่งทะแม่งใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยพี่เกดเห็นแล้วพี่เกดก็แบบโอ๊ยทำไมคนนี้สวดมนต์แล้วปากยังเป็นอย่างนี้ทำไมคนนี้สวดมนต์แล้วยังเป็นแบบนี้เราจะแอบคิดอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาแต่หลังจากที่ฝึกในเรื่องของเฝ้าระวังกรรมตนไม่ไปกวนกรรมใครแล้วก็อย่ามัวเอาสายตาเนี่ยค่ะไปจ้องที่คำสอนของหลวงตาว่าถ้ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีกระแสที่ไม่ดีก็ให้ตัดอย่าไปต่อใช่ไหมคะพี่เกดก็มองอรับรู้แล้วก็ปล่อยไปไม่เอามาเชื่อมต่อคิดต่อให้พฤติกรรมไม่น่ารักของเขาอะค่ะมามีชีวิตอยู่ในลมหายใจของพี่เกดเลยนะคะเพราะว่าทุกครั้งที่พี่เกดมองเขาเนี่ย มันมีความแยบยลที่เข้ามาตีเป็นเพื่อนสนิทเลย มองเห็นความไม่ดีปุ๊บสมองประมวลใช่ไหมคะ แล้วมันจะตีความเป็นว่าชอบไม่ชอบ โอเคไม่โอเค ถ้าสมมุติมองแล้วเนี่ยเกิดอาการไม่ชอบใจหรือใจไม่โอเคว่าทำไมพฤติกรรมเขามันส้นมือส้นเท้าอย่างนี้นะ อันนั้นพี่เกดกำลังเผลอเอาแย่ของเขามาสร้างกรรมของตัวเอง นึกภาพตามออกใช่ไหมคะ แต่ถ้าสมมติมองเห็นเฉยๆแล้วก็นะโมพุทธายะสาเพพุทธสาเพธรรมาแผ่ให้เขาไปนะคะ หรือแผ่ให้ตัวเองก่อน ให้ตัวเองเนี่ยตัดคลื่นแย่ให้ได้ก็พอนะคะ ตรงเนี้ยจะเป็นการประคองตัวเราไม่ให้ติดกับดักเกมกรรมจากความไม่โอเค หรือความไม่ชอบใจ แอบ ก็คิดว่าน้องที่ถามที่น้องคนที่ถามพี่เกดมาเนี่ยอาจจะแค่สงสัยไม่ได้ถึงขั้นเกลียดเขา หวังว่าจะไม่ถึงขั้นหมั่นไส้และเกลียดเขานะคะ แค่สงสัยก็พอเนาะว่าเขาจะเป็นยังไง เขาก็จะได้รับผลของกรรมจากการที่เขาพูดไม่ดีแน่นอน คนที่แบบว่าพูดจาไม่ดีใส่คนอื่นเยอะๆ วันหนึ่งก็ไม่มีเพื่อนอยากคุยด้วย ไม่มีใครคบนะคะ แถวละแวก ละแวกคนที่แบบว่าสวดมนต์เนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลย บางคนแทบไม่มีเพื่อนเลย เพราะว่าพูดจายั่วยุเสี้ยมนะคะ หรือพูดจาไม่ดีอย่างเงี้ย สักวันหนึ่งก็ไม่ค่อยมีคนอยากจะคุยด้วย หรือมีบางคนเนี่ยคุยอะไรก็ชอบแบบออกคำสั่งคนนู้นคนนี้ เพื่อนก็จะตีตัวออกห่างเห็นไหมคะว่ากรรมทางวาจาเนี่ยที่เห็นผลได้ทันทีคือเมื่อไหร่ก็ตามที่พูดให้คนรู้สึกไม่ดี คนโดยส่วนใหญ่ก็จะหลีกหนีแล้วก็ห่างหายไปโดยเฉพาะคนใกล้ชิด ก็จะมีบางคนน่ะนะคะที่ไม่ได้แค่แยแสคนใกล้ชิด เขาก็เป็นที่รักของคนวงกว้างไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเขาไม่แยแสอันเนี้ย ก็ถามว่าทำได้ไหมพี่เกดว่าก็ทำได้นะ แต่แค่พี่เกดแอบเสียดายว่าพลาดไปนิดนึง เพราะถ้าเป็นที่รักของคนที่ใกล้ชิดได้เนี่ย อันเนี้ยจะเป็นกำไรมหาศาล การที่แบบคนใกล้ชิดเขาไม่เอาเขาเนี่ย แสดงว่าต้องมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่เป็น toxic หรือเป็นสารพิษทำให้คนไม่อยากเข้าใกล้ ถ้ามีคนสิบคนเนี่ยหลีกหนีเราเหมือนเหมือนกันเนี่ย ปัญหาไม่ใช่ว่าคนรอบตัวไม่ดีนะคะ ปัญหาคือเราต้องมีอะไรสักอย่างที่ทำให้คนทั้งสิบคน พร้อมที่จะจูงมือกันหันหลังให้กับเรา เนี่ยแหละค่ะ ถึงบอกว่าสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่อาจจะกลับมาเป็นกรณีศึกษาให้กับตัวเราได้ โอ๊ยตายโยงไปเรื่องอื่นเฉยเลยนะ ก็อยากให้ทุก เพื่อนๆนะคะ มานั่งมองคล้ายๆกับพี่เกดแหละว่าในตัวของคนทุกคนมันมีทั้งดีและไม่ดี มีทั้ง ดำ มีทั้งขาว มีทั้งหนัก มีทั้งเบา ตัวเราก็มีแบบนี้เหมือนกัน ดังนั้นแล้วเนี่ยค่ะ สิ่งที่เป็นคำพูดของหลวงตาเนาะ ให้ตัดอย่าไปต่อ ถ้าอยากรู้ในเรื่องของกระแสกรรมเนี่ย พี่เกดว่าอะไรที่มันเป็นกรรมไม่ดี มันก็จะต้องสะท้อนมาเป็นสิ่งไม่ดี แต่ในตอนเนี้ยขณะที่เรามองเห็นแย่ของเขาใจเราหม่นหมองหมกไหมหรือเปล่า ถ้ามองแล้วด้วยความรู้สึกก็ อืมก็ช่างเขาเหอะนี่มันนิสัยเขาหลวงปู่คะหนูขี้เกียจเสียเวลาหนูขอมาสวดมนต์สัพเพบันทึกบุญแผ่ให้กับคนที่หนูมองเห็นแล้วหนูรักหรือนั่งโมทนากับนักบุญที่ยังประคองพฤติกรรมในแบบน่ารักดีกว่านะนักบุญหลายๆคนนะคะพอไม่ได้สวดมนต์ก็เป็นคนด่าเก่งพอหยุดสวดมนต์ก็เป็นคนบ่นเก่งนะคะหรือเกี้ยวกราดอาฆาตมาตร้ายอย่างเงี้ยก็อันเนี้ยก็คือบุญก็ได้นะคะแต่บาปก็บันทึกเนาะบาปตรงเนี้ยก็มันเกิดจากอะไรเบียดเบียนให้คนอื่นเจ็บช้ำน้ำใจ พระแม่ชีนักบวชนักเอ่อหรืออะไรใครหลายๆคนที่เราเห็นเห็นเนี่ยค่ะยังไงเขาก็ยังเป็นคนเขามีสิทธิ์ที่จะน่ารักหรือไม่น่ารักนะคะในส่วนของเราก็เหมือนกันเราก็เป็นคนทั้งดีบ้างไม่ดีบ้างเอาเป็นว่าเห็นความไม่น่ารักของใครก็มองแล้วนะคะรับรู้และปล่อยไปแล้วรีบกลับมานะคะใส่ใจกับตัวเราดีกว่าว่าความคิดคำพูดการกระทำของเราส่งผลให้หัวใจของเราเนี่ยสดใสเบิกบานหรือว่าหม่นหมองหดหู่กันแน่รีบกลับมานะคะดัดจริตบิดใจของตัวเราอะค่ะให้เราเนี่ย ประคองนะคะพฤติกรรมดีๆนะคะประคองความคิดคำพูดการกระทำให้มันดีเพื่อให้บุญของเราไม่ถูกตัดนะคะถ้าเห็นอะไรที่ไม่ดีให้รีบตัดอย่าไปต่อถ้าจะต่อให้ต่อในสิ่งที่ดีๆและสิ่งดีๆที่น่าต่อที่สุดคือมีจิตอยู่กับพระคือหลวงปู่ดูหลวงตาม้านะคะมีจิตอยู่กับคลื่นพุทธมนต์หรือการสวดมนต์อันนี้เป็นประโยชน์กว่าแน่ๆก็หวังว่าจะได้หายคาใจพี่เกดก็ตอบเผื่อเอาไว้เนาะเผื่อแบบว่าถามด้วยหัวใจที่แบบไม่ชอบความแย่ของเขาแต่ถ้าหนูถามมาแค่อยากรู้เนี่ยพี่เกดว่าเอาเป็นว่ากรรมไม่ดีก็คือทำอะไรที่ไม่ดีก็ได้รับผลเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่สิ่งที่ไม่ดีที่จะเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นกับตัวเขาอย่าให้ชั่วของใครมาทำให้ใจเราหมองนะคะเพราะเราโมแต่จ้องความแย่ของเขาเขาดีขึ้นคนเลวที่ดีขึ้นก็ดีขึ้นของเขาแต่ตัวเราที่ดีขึ้นและไม่แย่ลงเนี่ยมันเป็นกรรมหรือบุญของเราล้วนๆกลับมาใส่ใจตรงนี้ให้มากเลยนะแล้วมาฝึกใจเป็นเพื่อนกันค่ะสาธุค่ะ